นี่มาดู งานมะม่วงนะคะ ก็มีอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะ ก็จะเป็น มะนาวนะคะ ตาคิติไร้เมล็ดนะคะ นี่ก็มีลูกให้ดูเนาะก็ นี่มีมะปรางหวานด้วย นะคะสวนเกษตรศรีนวล
ครับผมเรายังมีอยู่
ก็นี้น่าจะเป็นสะเดา เนาะแล้วก็มาดูอันนี้ดีกว่าน่ารักดีเขาอุตส่าห์เอามา
ครับ ก็ยังมีในส่วนของรางวัลในเรื่องของการช่วยตอบแบบประเมิน
แขวนเอาไว้นะ <laughs> นี่ลูกละมุดลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย
ให้กับทางผู้จัดงานเนี่ยนะครับท่านก็จะมี ของรางวัลของที่ระลึกมอบให้อยู่
โอ้โหอย่างอ้วนเลยโอ้โห
นะครับ แล้วก็
อ้วนมาก
ในส่วนของร้านค้านะนอกจาก
นี่ นะคะขายมะม่วงโอ้มาดูนี่มะนาวโอ้โหลูกใหญ่มากเลย
ซื้อมะม่วงซื้อของสแตนเลส นะครับไปในโซนอาหาร ถ้าจะโซนอาหารไปนิดนึงนะครับมี
นี่มะม่วงแรดมีเขาด้วย
ในส่วนของร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ของแต่งบ้านประดับบ้านอยู่นะครับโดยเฉพาะ
น่ากิน
ร้าน
แล้วก็
ที่นอนนะครับ
โอ้ยมีมะม่วงอันใหญ่
ปังที่นอนยางพาราเนี่ยนะครับก็ นำที่นอนมานะครับยกมาเนี่ย
มะม่วงต้นมะม่วงนะคะงานมะม่วงจะไป
ได้ครับขายในราคาถูกนะครับพิเศษวันนี้เลยนะ 2 วันสุดท้าย
ขาดต้นมะม่วงได้อย่างไรนะคะ อันนี้ <laughs> ตลกคือเอามะม่วงมาผูกเอาไว้นะคะ
ครับซื้อหนึ่ง
มะม่วงจักรพรรดิเขา
แถมหนึ่งโอ้
นี่
นะครับ
นี่นะ อันนี้ของจริงนะคะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้ผูก
ใช่ครับโดยเฉพาะที่นอนยางพาราหนา 8 นิ้วเนี่ยนะครับแถมไปเลยหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับ
แต่ว่าบางต้นแบบผูกเอาไว้ นี่เขียวเสวยนะคะมีก็มีพันทองดำด้วย
ใช่ครับก็คือ 6 ฟุต
นี่ก็
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราก็รอบๆนะคะบริเวณงานเดี๋ยวมาดูร้านนี้หน่อย
ใช่ใช่นะแล้วก็มีที่นอน6
คือ
ฟุตหนา8 นิ้วเนี่ยเริ่มต้นที่ 3,900 บาทนะครับส่งฟรีด้วยนะ
นี่นะ จะเป็น อันนี้นะ
ราคายังดีอีกนะคะเนี่ยน่าสนใจมาก
นี่ขนมตาล
ใช่ครับ
แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้ร้านพี่แตนแปดริ้วนะคะ
ครับแล้วก็มีในส่วนของหมอนนะ หมอนยางพาราปกติขาย450 นะครับวันนี้ลดเหลือ 400 นะครับตอนนี้เหลือ10 ใบสุดท้ายถ้าใครอยากได้หมอน
นี่ก็ดูน่าทานนี้นะคะมีหลายสีหลากสันเลยดูนี่สีเหลือง นี่นะ
ยางพารานะครับที่หนุนและนอนเนี่ย
สี
เราหลับสบายเนี่ยนะครับ
หลายสีน่ากิน นะคะก็
450ไม่ขาย
มาเที่ยวได้นะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ